สวัสดีค่ะ พบกับช่องวันดีๆนะคะ วันนี้แอดมินช่องวันดีๆมีสาระดีๆเกี่ยวกับสายมูมาฝากนะคะ นั่นก็คือคาถาเมตตานะคะ ในการทาแป้งนะคะ พอดีว่าแอดมินไปได้คาถามาจากครูบาอาจารย์นะคะ ท่านแนะนำมาค่ะ เกี่ยวกับการทาแป้งออกจากบ้านในการทำมาค้าขายหรือว่าทำให้เมตตาในการทำงานมีคนเมตตานะคะ เรามาดูคาถากันเลยนะคะ ให้ก่อนที่เราจะออกจากบ้านเราก็จะทาแป้งนะคะ ให้เราว่านะโม3จบนะคะ จากนั้นก็ให้เราท่องคาถาว่านะเมตตาโมกรุณาพุทธปราณีทายินดียะเอ็นดูสารพัดศัตรูอิติปิโสภควา เห็นหน้าวาจาเอ็นดูด้วยนะโมพุทธายะนะคะ1จบ3จบก็ได้นะคะ จากนั้นก็ให้เราเป่าลงแป้ง เสร็จแล้วเราก็ให้เราเอาแป้งทาหน้านะคะ ก่อนออกจากบ้านก่อนออกไปเจรจา หรือจะไปค้าขาย ก็สามารถใช้ได้หมดนะคะสำหรับคาถานี้สำหรับใครที่อยากลองเอาไปใช้ก็สามารถนำไปใช้ได้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็มีสาระมาฝากเพียงเท่านี้นะคะ เอาไว้ติดตามแอดมินช่องวันดีๆในคลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวจะหาสาระดีๆมานำเสนออีกเช่นเคยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ